เรามาที่ประเทศจีนกันนะครับ แต่ละปีนั้นจะมีการประชุมใหญ่ประจำปี สภาประชาชนแหละนะครับ ก็เป็นการประชุมที่มีทั้งที่ปรึกษามาประชุมกันด้วย และสภาก็มาประชุมกันด้วยกำหนดทิศทาง ซึ่งเราก็ได้ทราบกันไปแล้ว
สนับสนุนโดย สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณ Fortuner Leader Generation.
ถึงการกำหนดเป้าหมายการขยายตัวทางเศรษฐกิจของจีนก็ดี งบทางด้านของกลาโหมก็ดี แต่สิ่งที่เป็นข่าวตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเป็นท่าทีของจีนที่เป็นที่สนใจของโลกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกมาแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศของจีน การเปลี่ยนตัวนายกคนใหม่ของจีน การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรัฐบาลจีน ภายใต้การนำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในสมัยที่สามมีอะไรน่าสังเกตบ้างครับ
ครับอ่าก่อนอื่นนะฮะถามว่าทำไมต้องจับตาดูการประชุมสองสภานี้นะฮะที่เขาเรียกกันว่าเหลียงหุ้ยนะครับเป็นการประชุมที่คู่ขนานกันนะอันที่หนึ่งเนี่ยเป็นการประชุมประจำปีของสภาผู้แทนประชาชนของจีนนะฮะเรียกว่า NPC นะครับหรือว่าเป็นรัฐสภาจีน แล้วก็อีกสภาหนึ่งนะครับเป็นการประชุมสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนนะ ซี พี พี ซี ซี ขออภัยชื่อมันยาวนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
การประชุม ซี พี ซี ซี เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของพิธีการจะเป็นส่วนใหญ่นะครับมีสมาชิกที่จะประชุมเนี่ยประมาณสัก สองพัน คน เริ่มประชุมเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา ส่วน NPC เนี่ยนะครับอันนี้เริ่มวันที่ ห้า มีนาคม มีสมาชิกประมาณ สามพัน คนนะครับโดยหลักการเนี่ยก็เป็นองค์กรของรัฐที่มีอำนาจสูงสุดตามรัฐธรรมนูญ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์ก็ยังจะอยู่เหนือกว่านะครับที่ถามว่าอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเรื่องที่หนึ่งเลยนะก็คือเรื่องของการประกาศนะครับนายกรัฐมนตรี อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือ
แต่ว่าตอนที่เราอ่านรายการเนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันนะแต่แต่เรารู้แล้วว่าจะเป็นใคร
คาดการณ์ว่า ครับ
อืม
ในที่นี้ก็คือคุณหลี่เฉียงนะครับซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์นะครับสาขาเซี่ยงไฮ้แล้วก็จะมีการรับรอง ซึ่งเขาจะกลายเป็นบุคคลที่มีอำนาจอันดับที่สองในในโปลิสบูโรนะครับซึ่งก็คือบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดของประเทศ อันนี้คือสิ่งที่น่าจับตามอง แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับก็ต้องจับตาดูด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าในปีที่ผ่านมาตอนแรกเลยเนี่ย มีการคาดการณ์กันว่า จี ดี พี ของจีนเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะถึงทีนี้ทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อไป อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องงบกลาโหมนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่จีนเนี่ยทุ่มงบกลาโหมเนี่ยสูงที่สุดด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆที่มีการจับตาดูกัน
คือตอนที่เราคุยอยู่เนี่ยประชุมเขายังประชุมไม่ไม่ไม่จบนะคะเพราะว่าประชุมเนี่ยจะถึงประมาณวันที่
ครับ ครับ
สิบสาม สิบสี่ เลยคือตอนนี้นักวิเคราะห์ในไทยหลายๆคนยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยกล้าจะให้สัมภาษณ์คือทุกทุกท่านเนี่ยจะบอกเราว่าเดี๋ยวขอให้ประชุมจบแล้วเดี๋ยววิเคราะห์ทีเดียวเพราะว่า
อืม
เนื้อหามันเยอะใช่ไหมคะแม้ว่าเราจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่
อืม อืม
ชื่อหลี่
หลี่
หลี่
เฉียง
เฉียง
เฉียงครับ
ใช่ไหมคะ
เอาเคอร์ออกไปคำหนึ่ง
คนปัจจุบันคือหลี่เค่อเฉียง
ฮะ
อ่า
ทีเนี้ยวันแรกที่มีการเปิดประชุม NPC หลี่เค่อเฉียงเขาก็จะกล่าวรายงานก็บอกว่านี่น่าจะเป็นการกล่าวครั้งสุดท้ายของเขาแล้วแหละนะคะเขาก็พูดถึงเรื่องของการตั้งเป้า จี ดี พี ปีนี้จะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ คนทั่วโลกก็เอ๊ะมันน้อยไปไหม ทำไมตั้งเป้าต่ำเกินไปหรือเปล่าสำหรับจีนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มันก็ยืนมาจากปีที่แล้วมัน
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของการขยายการจ้างงานเพิ่ม สิบสอง ล้านตำแหน่งในเมืองนะคะ
อือฮึ
มีเรื่องของการเพิ่มรายได้ในชนบทนะคะเรื่องของป้องกันไม่ให้มีการกลับมายากจนอีกคือที่ต้องพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าที่ผ่านมามันก็มีเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยที่มันก็ส่งผลกระทบต่อการเติบโตทาง
ครับ
ครับ
เศรษฐกิจนะคะเรื่องของรถไฟความเร็วสูงเรื่องของคุณภาพอากาศอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นเป้าหมายของจีนคือเขาก็เขาก็มีการประกาศไปแล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องรอหลังจากนี้นะคะก็คือ
อืม
โดยหลักแล้วเนี่ยเมื่อเดือนตุลาคม ก็มีการประชุมไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นเป็นการประชุมในส่วนของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่
ครับ
มีการรับรองประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นเลขาธิการพรรคสมัยสามแล้วก็รับรองอีกตำแหน่งหนึ่งคือประธานคณะกรรมการการทหารส่วนกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็คือกองทัพจีนนั่นแหละคือคนคุมกลาโหมสูงสุดก็คือประธานาธิบดีสีเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าในรอบนี้ค่ะมันยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งในกลไกฝ่ายบริหารก็คือตำแหน่งประธานาธิบดี
ครับ
ที่จะมีการรับรองสมัยสามด้วยก็น่าจะเป็นเป็นคนแรกของจีนใช่ไหมคะที่ที่จะได้เข้ามาถึงสมัยสาม
อืม
ก็จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้แหละค่ะที่เรายังไม่รู้ว่าวันไหนเพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าวันนี้จะมีการรับรองคนนั้นคนนี้
อือฮึ
อืม
แต่ว่าการประชุมรอบนี้มันเหมือนเป็นการ หลักๆเลยเหมือนเป็นการปรับคณะรัฐมนตรี
อืม
ครับ
คือไม่ใช่แค่ตำแหน่งผู้นำอาจจะผู้นำไม่ได้เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนซึ่งต้องมาดูแลกลไกเศรษฐกิจของประเทศแล้ว
ครับ
อืม
ก็จะมีรัฐมนตรีบางตำแหน่งเปลี่ยนอย่างก่อนหน้านี้เราเห็นรัฐมนตรีต่างประเทศเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมก็คือนายฉินกังที่มาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่
อืม ครับ อืม อืม
ก็ก็แล้วก็มีการแถลงแถลงครั้งแรกต่อสื่อจีนแล้วก็สื่อต่างชาติไปแล้วด้วยในช่วงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
คือหลาย ๆ บทวิเคราะห์ที่ผมได้อ่านหรือว่าหรือที่มีการพูดถึงสีจิ้นผิงนะครับเขาก็มองว่าเหมือนกับสีจิ้นผิงรอมาสิบปีแหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ คือกับหลี่เค่อเฉียงเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน
อืมคนละสายใช่
อืม
คนละสายกันนะครับอ่านั่นตะวันตกนะชอบหลี่เค่อเฉียงนะครับ
ไหม
แต่ว่า คุณสีแกก็มีมารยาทก็คืออยู่มาจน
ครับ
ค่ะ
สิบปี แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยเลยทำให้น่าจับตามองว่าจากนี้ไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าสีจิ้นผิงเนี่ยจะเป็นตัวของตัวเองเต็มที่
ใช่
อืม
ห้าปีจากนี้ไป
คือ
เพราะว่านี่คือคนที่เขาเลือกเองกับมือหมดเลย
ครับ
ใช่ค่ะใช่อันนี้คุณวารินพูดถูกต้องเพราะว่าพอเราพอเราไปดูเรื่องหลี่เฉียงไปดูคุณฉินกังเนี่ยคือเป็นคนวงในใกล้
ครับ
อืม
ชิด
ใช่
ที่สุดแล้วนักวิเคราะห์ก็ก็มองว่ามันก็คือการกระชับอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปแล้วคือ
ครับ
อืม
ไม่ไม่ต้องหวั่นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อ่า
อืม
เพราะว่าทุกคนคือคนสายเดียวกันหมดเลย
อืม
กับข้อดีข้อที่สองเลยก็คือว่าพอเป็นสายเดียวกันเนี่ยมันอาจจะมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันอย่างก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าคุณหลี่เฉียงที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะมีอิสระพอสมควรเพราะว่าเหมือนทำงานรู้แนวกันรู้ว่าหลักการของสีจิ้นผิงแนวคิดของผู้นำคืออะไร
อืม อืม
แล้วจะถ่ายทอดต่อไปยังไง คือคือมันไม่มีเหมือนมันไม่มีกำแพงอ่ะมันไม่ต้องระวัง
ไม่ต้องระแวงกันอะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะทำงานได้ค่อนข้างจะเต็มที่ แล้วผู้นำจีนน่าจะปล่อยได้ค่อนข้างเต็มที่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าไว้ใจคนนี้
ครับ
อืม
อาจจะแตกต่างจากยุคเดิมไปนิดนึงอะไรเนี้ย แต่ในข้อเสียก็อาจจะมีว่าเอาถ้าพูดเดียวกันหมดเลย มันจะมีใครกล้าท้วงกล้าคัดค้านทัดทานไหมมันก็จะมีการมองในลักษณะนี้ด้วยเหมือน
อืม
อืมครับ
กันค่ะ
กับเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็มองกันว่าคือจีนเนี่ยที่ผ่านมา สิบ ปีเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการพึ่งพา
ค่ะ
ตะวันตกในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ
อืม
ให้มาสู่จุดนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ต้องขยายแรงเหมือนแต่ก่อนที่ผ่านมา
ค่ะ
เพราะว่าในประเทศของเราเองก็เพียงพออยู่แล้ว
ใช่ ครับ
และพอเป็นงบกลาโหมที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคนก็จ้องแล้วว่าอ่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ทีนี้แหละจะตึงเครียดมากขึ้นกับทางสหรัฐและโลกตะวันตก
ค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นทางการทูตเนี่ยออกมาค่อนข้างจะ tit for tat นะฮะ
อ่า
ค่ะ
ตาต่อตาฟันต่อฟันเกลือจิ้มเกลือคือจะไม่ไม่ไม่สงวน
ตาต่อตาฟันต่อฟัน ครับ
คือตอนแรกคุณวารินอยากจะใช้พาดหัวการทูตเกลือจิ้มเกลือแต่ว่าให้พูดในรายการเลยแล้วกัน
ท่าที ใช่ อ่าเกลือจิ้มเกลือ
<laughs> คือ
คือ tit for tat จริงๆฮะคือคือ
ใช่
ไม่ใช่แต่ก่อนคือจีนจะจีนจะอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อืม
คือคุณฉินกังเนี่ยแถลงใช่ไหมคะพูดหลายเรื่องสองชั่วโมงเป็นการแถลงยาวมาก
อืม
ครับ
อืม
พูดตั้งแต่เรื่องของความสำเร็จของจีนการพัฒนาของจีนเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าจีนเนี่ยจะรักษาบทบาทในการ ดูแลธรรมาภิบาลของโลกพูดอย่างนี้นะคะ
อืม
อืม
จะเป็นผู้สร้างสันติภาพโลกและจะเป็นผู้ปกป้องระเบียบโลกอันนี้อันอันนี้อันที่หนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วนะอันที่สองเนี่ยจีนคัดค้านการเมืองแบบครองโลกแต่เพียงผู้เดียวอันนี้หมายถึงใครหรือเปล่าเนี่ยอาจ
อืม
ครับแน่นอนฮะ
จะรู้กันเนี่ยนะคะ คัดค้านกรอบความคิดของสงครามเย็นก็คือเป็นเป็น
อืม
dialogue ที่ที่จีนพูดมาตลอดในช่วงเวลาหลังๆว่าทำไมต้องมาใช้แบบเหมือน mentality แบบสงครามเย็นในยุคนี้ว่าต้องแบบ
อืม
คุณกับฉันคนละฝ่ายอะไรอย่าง
ครับ
อืมอืม
เงี้ยนะคะ อันที่สามคืออันนี้คือพูดตรงเลยนะคะบอกว่าการรับรู้และทัศนะของสหรัฐที่มีต่อจีนนั้นมันบิดเบี้ยวอย่างร้ายแรงแล้วก็การที่สหรัฐพยายามภาษาไทยเออภาษาอังกฤษคือ containment ใช่ไหมคะพยายามจำกัด ใช่ไหมตีกรอบจำกัดปิดล้อม
ปิดล้อมปิดล้อมครับ
แล้วก็กดขี่จีนน่ะในในรอบด้านเลยเนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่ได้จะทำให้อเมริกายิ่งใหญ่นะ
อืม
อืม
อ่ะอันนี้เหมือนล้อกับคำว่า make America great again ด้วย
อืม
เออ
ครับ
ครับ
คือพอสคริปต์มันมาเป็นภาษาอังกฤษมันจะมีคำว่าไม่ได้ทำให้อเมริกา great again อ่าก็
อ่า
อืม
เหมือนล้อ
ครับ
ล้อไปด้วยเนี่ยนะคะไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่า
อืม
อืม
นะว่า
น่าจะน่าจะ
คุณไปกลั่นแกล้งฉันคุณไปกดขี่เขากดขี่ฉันไม่ได้ทำให้คุณดูเจ๋งขึ้นหรือว่ายิ่งใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของยูเครนบอกว่ามีมือที่มองไม่เห็น
great again ครับ อืม
อืม invisible hand
เอ่อ invisible hand ขับเคลื่อนสงครามนี้อยู่
อืม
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 หมายถึงใครอะ
นั่นแหละ
อืมครับอ่ะปิดท้ายนะครับอ่า
ใช่ไหม อืม อ่ะเดี๋ยวอีกขออีกนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวเชิญเชิญ
มีพูดถึงรัสเซีย
ฮะว่า
อืม
บอกว่า ค้นพบความสัมพันธ์สัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ด้วยกันยิ่งโลกไร้เสถียรภาพมากเท่าไหร่ก็จำเป็นที่จะต้องจับมือกันให้มั่นคง
อืม
อืม
อ่าพูดขนาดนี้เลยแล้วก็พูดถึงเรื่องที่บอกว่าจีนจัดหาอาวุธให้กับรัสเซีย
ครับ
ไอเนี่ยที่ผมชอบมาก
อันนี้เด็ดมากคือคีตอบว่า แล้วในเมื่อสหรัฐยังขายอาวุธให้กับไต้หวันน่ะเอาสิทธิ์อะไรมาบอกจีนว่าไม่ให้ส่งอาวุธให้กับ
อืม ครับ
ใช่
ตา
รัสเซีย
หรือที่คุณส่ง
ต่อตาฟันต่อฟัน
อ่า
หรือที่คุณส่งอาวุธให้รัสเซียให้ยูเครนอ่ะ
เออ
อ่า
อืม
ถูกไหมฮะแล้วแล้วจะมาห้ามจีนไม่ให้ส่งให้รัสเซียได้ไง
ใช่ใช่ ใช่ อันนี้ไงก็เลยแบบเกลือจิ้มเกลืออย่างที่คุณบอก
อืม
อันนี้ก็คือคุณฉินกังนะคะ
ครับ
จีนกลาง
ซึ่งคุณฉินกังเนี่ยเคยเป็นอดีตทูตจีนประจำสหรัฐ
ถูกต้อง
ครับเขาก็รู้ดีเนอะอืม
อืม ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่อปิดท้ายนะครับก็จะมีเรื่องประเด็นทางสังคมด้วยก็คือจีนเนี่ยเข้าสู่ภาวะสังคมสูงวัยเช่นเดียวกันอัตราการเกิดน้อยนะครับเรื่องนี้ก็มีการหยิบยกขึ้นมาพูดกันบนเวทีนี้เช่นเดียวกันนะครับ จะมีการพิจารณาในสองเรื่องที่น่าสนใจอันที่หนึ่งก็คือว่าจะให้ผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะลาคลอดไปพร้อมกันได้คือดูแลบุตรเนี่ยได้ยาวนานขึ้นนะอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆคือเรื่องการส่งเสริมการเจริญพันธุ์นะครับก็คือว่าการเก็บไข่นะฮะการเก็บไข่ของคุณสุภาพสตรีเนี่ยเมื่อก่อนนี้เนี่ยมีกฎหมายบอกว่าจะทำได้ก็ต่อเมื่อผู้หญิงคนนั้นเนี่ยแต่งงานแล้วเท่านั้นคนโสดทำไม่ได้แต่ปัจจุบันนี้นะครับอ่ะคนโสดเนี่ยก็มากขึ้นนะฮะหรือว่าแต่งงานแล้วไม่มีลูกก็มากขึ้นดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการพิจารณาว่าการส่งเสริมการเจริญพันธุ์ในลักษณะของการเก็บไข่ของผู้หญิงเนี่ยนะครับต้องมีการแก้ไขว่าโสดก็ทำได้อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นแรงกดดันจากเรื่องของประชากรที่เริ่มมีการเข้าสู่ภาวะสูงวัยแล้วก็อัตราการเกิดที่น้อยลงของจีนด้วยครับ
ขอบคุณที่รับชมรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ